สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวญาณินี จำปาโชค คณะอักษรศาสตร์ รหัส 650510385 ค่ะ เพลงที่เลือกนำมาเสนอวันนี้คือเพลง Butter ของศิลปิน BTS ค่ะ
I got the superstar glow, so ooh, to the boogie. A side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it roll.
ค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ เป็นบทเพลงประเภทป๊อปร็อกที่ผสมผสานระหว่างเพลงป๊อปและเพลงร็อกค่ะ มีจังหวะที่ฟังง่ายติดหูชวนน่าขยับตามค่ะ โดยเพลงนี้เน้นดนตรีที่มีความเร็วฟังแล้วสนุกสนาน ซึ่งความหมายของเพลงนี้นะคะ นั้นก็คือเป็นเพลงของคนที่กำลัง in love ค่ะ เป็นเพลงที่มีความอวยตัวเอง บอกว่าจะไม่มีใครทำให้คุณหลงใหลได้เท่ากับผมอีกแล้ว ซึ่งหนุ่มๆจะแทนตนเองในเพลงว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เปล่งประกาย ซึ่งในเพลงนี้จะสื่อโดยใช้คำว่าเนย แทนการหลอมละลายในใจค่ะ ซึ่งเนยอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่ามีคุณสมบัติก็คือ หากตั้งไว้ในความร้อนเนี่ยก็จะหลอมละลาย เหมือนใจสาวๆที่ละลายไปกับหนุ่มๆวง BTS ค่ะ และนอกจากนั้นมิวสิกวิดีโอเพลง Butter ยังได้ทำลายสถิติ MV ที่มีคนดู 100 ล้านวิวเร็วที่สุดภายใน 21 ชั่วโมงค่ะ ขณะที่ยอดวิวภายใน 24 ชั่วโมงนั้น ได้ทำยอดวิวไปได้สูงกว่า 108.2 ล้านวิวค่ะ และหลังจากนั้นได้ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงเกาหลีใต้ต่างๆ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันหลังจากเปิดตัวค่ะ และนอกจากนั้นยังเปิดตัวอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Hot 100 ประจำสัปดาห์ และยังได้รางวัลอีกมากมายค่ะ เช่น ได้รางวัล Mnet Asian Music Award สาขาเพลงยอดนิยมแห่งปี 2021 ค่ะ Golden Disc Award สาขารางวัลบอนซัง ประเภทศิลปินกลุ่มยอดนิยม People Choice Award สาขามิวสิกวิดีโอยอดนิยม สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me show 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it roll.